โอ้ยลูกเหลียวมีตัวเอ้ยสมบ่ละดีแล้วเฮาได้หญ้ามาไปตรงหัวเว้นเบ้ย หอมมันตะไคร้ห่วยๆพี่น้อง
คนเลย ต้นเอาซับซับ
ข้าวเดียว
หอมเลย
การแล้ว
หอนๆแต่ได้เท่ ใส่ถาดเลยบัด สวัสดีตอนบ่ายๆเด้อจ้ะมื้อนี้ วัยรุ่นขึ้นไปตัดหญ้าเสียงเคียงแอดแอดอยู่นึงโน่นหัวหน้าพุ่นแม่ตู้เฮ็ดเวียก ถ่ายอยู่เถียงนาจ้ะ อันแบ่งกันเฮ็ด คนละอย่างแม่ตู้เฮ็ดเวียกอยู่อั่นเถียงนาก็ได้เฝ้านมโคนนมเย็นกาแฟพร้อมจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเวียกแนวแม่ตู้เฮ็ด นี่ล่ะเวียกของแม่ตู้ก้น อันเสาอัน สวนครัวจ้ะ มันล่ม แม่ตู้ก็เลยม้างออกนี่จ้ะก้นแล้วก็เอามากองกันไว้ ยามนั้นแม่ตู้ยังสิยู่ออกจากนี้ไป เมียนไว้ดีๆจังสิเอามาฝังใหม่จ้ะ นี่สิแม่ตู้สิเฮ็ดสวนครัวใหม่ มันหก เลยก้นออก มี รถแก่ดินแก่หยังวัยรุ่นก็สิซื้อมาถม สูงขึ้นอีกจักน้อยเพราะว่า สวนครัวแม่ตู้ อ้อยมันก็ล้มลง หญ้าก็บ่ได้เสียออกดอก อันนี้ก็ป่าอัน ป่าผักอีตูไทยแม่ตู้จ้ะ งามอยู่เด้ ในสวนครัวเฮานี่ล่ะ ก็อ้อย มันก็จั่งใดจั่ง ล้มไปคนละทางบุมันบ่ขึ้นสั้น แม่ตู้ก็สิตัดแบ่งผู้นั้นแบ่งผู้นี้ไปปลูกให้มันแพร่ พ่อของเจ้าของไว้ก็สิได้ไปขอนำเพิ่นกลับขึ้นมาปลูกใหม่จั่งซี้ล่ะจ้ะ แบ่งไปปลูกแบ่งพี่แบ่งน้องไปปลูก แบ่งทีมงานไปปลูก เดี๋ยวแม่ตู้ม้างต่อกันเด้อพุ่นวัยรุ่นเราก็ไปตัดหญ้า เฮ็ดเวียกคนละอย่างแม่ตู้ก็เฮ็ดอยู่นี่ล่ะ ก็ได้เฝ้างัวเฝ้าสามทหารเสียให้วัยรุ่นกันแม่ตู้อยู่นี่เขาก็สิบ่ได้แล่นนำวัยรุ่น นี่จ้ะอ้อยงามอยู่ เดี๋ยวแม่ตู้เฮ็ดเวียกต่อจะเข้ากันเด้อจ้ะ หมู่นี่โดนน้อยมันจะฟื้นโดนน้อยแม่ตู้ขนออกมา มากองไว้นี่ล่ะ แม่ตู้ใส่ฟืนเด้อจ้ะดัง ใส่เตาฟืน ยามสิปิ้งสิย่างจั่งซี้ก็จั่งใส่ถ่านจ้ะ ยามเป็นต้มเป็นหยังจั่งซี้แม่ตู้ก็สิ ใส่ฟืน ดังเตาฟืนจ้ะ นี่แก่มากองกันไว้ได้หลายแล้ว ขนออกจากทางมันต่ำ มากองไว้ทางนี้ล่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เมื่อยอยู่เด้นะ หิวข้าวแน่แล้วเดี๋ยวแม่ตู่ไปเตรียม อันผักเตรียมหยังเตรียมอุปกรณ์ไว้ถ่ายเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก่อนจ้ะ สิรอพญรุ่นลงมาพุ่นล่ะแต่ว่าเตรียมเคียงไว้ถ่าเล่าก่อน ว่าเล่าลงมามันสิค่ำ ตะไคร้กอนี่ มันอยู่หม้อ ก็เลยสิเอาง่ายๆดอกเดี๋ยวแม่ตู่ดึงเอากันเด้อจ้ะ ได้แล้วจ้ะนี่ตะไคร้ ทำนี่ก็พอแล้วล่ะ เดี๋ยวแม่ตู่ไปลิไปห้อนออกดีๆก่อน ตู่สิลงมาเก็บเอาผักอีตู่อยู่โดม โดมก็หกหกจ้ะ โอ้ บวบใหญ่ นี่มันแก่ กินบ่ได้เราจะถาเอาแนวมัน ผักอีตูเดี๋ยวแม่ตู่เก็บเอากันเด้อ ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะจ้ะหอมแล้วล่ะ โอ้ย ตอนนี้รุ่นกำลังลงมายังรถบืนมาพุ่น เตรียมนั่นเตรียมนี่ถ่าเล่า ไป เดี๋ยวจะมาพุ่นละ มาจอดปากคอก ก็สิแจ่เอาเคียงเอาหยังลง
สวัสดีครับไปรุ่นครับสารบางหน่อย ตัดหญ้าลงหนูนา มาถ่ายงัวกินบรรยากาศ คือฝนตกนี่ก็ตัดไว้ตะเวนก่อน ช่วงบ่ายๆก็ประมาณ4 ชั่วโมงแหล้วครับคันถ้าบ่ มีธุระไปก็สิตัดช่วงบ่าย บ่ายแล้วก็กินข้าวกินน้ำหาจังจะมากินข้าวหาเที่ยบางเที่ยเฮา กินข้าวก่อนบางเที่ยฝนตกช่วงบ่ายซุมื้อนี้ฝนก็บ่แน่นอนเด้ หาสิมาก็มาโลดเด้ฝนก็ได้ก็เลยเอาไว้ก่อนเถอะ ยามฝนยามนั้นเฮาก็สำบายเฮาบ่ได้คิดยาก
ไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอันก็เตรียมไว้แล้วเด้
พ่อมันก็อยู่ เตรียมหยังเนี่ย
ก่อยไปลงไปเอาผักอีตูหั่นก็สิมา แจงเส้นร่อนใส่ปลาดุกเฮาที่ใส่หลุมได้นั่นล่ะ
เออนั่นล่ะดีแล้วมีอันใดก็เฮ็ดนั่นล่ะกินมันบ่ยากเด้
เตรียมผักเตรียมหยังไว้เรียบร้อยแล้ว
แซ่บคือกันนั่นล่ะ เด้พอสิมัน
เอาประมาณพอได้อยู่ได้กินอยู่เด้เนาะ
พอได้อยู่ได้กินหาอยู่หากินบ้านเฮา
เอาหญ้าลงไว้เถอะ
ภาษาเพิ่นว่าคันบ่ค้านก็พอบ่ได้ซื้อเพิ่นพุ่นละก็พอได้อยู่ได้กินนั่นล่ะพี่น้องหาอยู่หากินชมบ้าน
ว่าสิแกงอัน ใส่เส้นซั่นเด้ เอาหญ้าลงแล้วก็จังไปเด้อข้อยสิไปเตรียมผักเตรียมหยังไว้ถ่ายมันครบก่อน
เตรียมแล้วสิ อาบน้ำอยู่มันร้อน
เอาก็อาบก็บ่ได้ห้ามเด้ล่ะพ่อ
โอ้ยห้ามเลยมันบ่แนวห้ามกันเด้น้ำโอ้ยบ่คือเนาะ
<laughs>
เฮ้ย
จักแล้วข้อยก็บ่ได้ห้ามว่าให้เจ้าอาบเด้
โอ้ยอย่าไปอาบอย่าไปอาบบ่ได้มันร้อนเฮ็ดแต่เฮ็ดแกนี่นี่
ไป เดี๋ยวข้อยไปเตรียมผักไว้กันเด้อ
เดี๋ยวหญ้าลงก่อน ตะติดบ่ละแม่ตู้เบิ่งส่ง
ติดอยู่เด้ไปรุ่น
ติ
บ่ต้องห่วงดอก
ใส่เศษยางของลุงซอยให้มาข้าวเดียวก็ติดดอก
บ่ต้องห่วง
แน่นอนอยู่แล้วว่าติ
แม่น
ทำน้ำมันบ่เนาะเศษยางนี่เนาะ เอาน่ะ ลุกแบบๆ
บ่เสียดยางก็ขอให้แม่ตู้ได้บายโดนฟื้น
<laughs> บ่มีพลาดติ
ติด แม่นบ่มีพลาด เรียงติดนั่นบ่แม่นเว้าใหญ่ดอก
บ่
ฮู้จังหวะดังคักแล้ว
สมชื่อเอาละเป็นคนดัง นี่เด้เป็นคนดังนำหมู่บ่นี่นอนอยู่นี่
ติดแล้วติดแล้วไปรุ่น
นี่เป็นคนดังบ่หวัดดีในกาแฟกาแฟหวัดดีแน่ พี่น้องถามหานั่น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  เอ้ยหวัดดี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  หวัดดีก่อนหวัดดีก่อนปีนี้ล่ะจะไปหาหนูบ่นี่ปีนี้หาหนูไม่พอกินบ่ หึไปบ่ สิจะไปหาหนูไม่พอกินบ่ปีนี้ข้าตะอ้วน อ้วนลุกปุ๊กอยู่ ปานหมูน้อย ปานหมูเด้งตัวเนี่ย เต้ นี่หมูเด้งบ่แม่นหมูเด้งแล้วเนี่ย กาแฟเด้งแล้วเนี่ย เต้นั่นนั่นเอ้ย คักเลยเด้เพิ่นนั่น อีหลาจ่าไป เบิ่งเมียดังไฟสิติดอยู่ดอกเบิ่งควนทวนๆกันแล้วพุ่น เอา
มาเบิ่งแนวกินหน่อย
นี่เดี๋ยวนี้มันงอกเลยนี่เดี๋ยวนี้ จมมีพอแม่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 ปากมันเนี่ยนะปากมันเนี่ยแม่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 จมมีพอนั่นน่ะเฮ้ยสาวงามพอตัวนี้ สาวงามพอตัวนี้หมูเด้งหน่อยพอตัวนี้ กาแฟเด้งหน่อยเด้อนี่ เอาเบิ่งเนี่ยกินน้ำแม่ก่อน กินกินเด้อไปนอนก่อนไป หางเพิ่นน่ะแกงแดกแดกแดกไปนอนลูกไปนอนก่อนเดี๋ยวพอเบิ่งเนี่ยกินน้ำแม่ก่อน ให้ตู้อยู่ข้างหม้อไว้อยู่พุ่น ข้างกระทะไว้
เห็นบ่ลุกไป
โอ้ยลูกเหลียวมีตัวเอ้ยสมบ่ละ เอาบัดนี้ เบียร์เฮาได้หยามาไปตรงหัวเว้น เอามาเบิ่งได้กินบัดนี้เฮา
จ้าสวัสดีจ้า
เอาคือว่าจันมีตู้
สวัสดีพี่น้องแล้วล่ะ
<laughs> โอ้ยก็ขึ้นพ่อ
อันสวัสดีแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ได้สวัสดีเอามือแม่น
เตี้ย เป็นทางการเตี้ย
สวัสดีทั้งอันหลังกล้องแล้ว อันนี้ที่อันทุบไหม
ไล่เป๊ะเป๊ะเป๊ะบัดนี้ทุบ
ทุบตะไคร้
มีใบบักหูดใบผักอีตูหัวหอมต้นหอมพริกแห้ง พริกสด วัตถุดิบก็คือปลานี่แหละครับบ่หวานบ่ทันได้สุก อันนี้ท้องปลาครับนี่ปลาแดดเดียวของเมตู้
ที่ทอดเนื้อที่ปิ้งซั่นเด้เจ้าสิ
โอ้
เฮ็ดบ่
จังไดก็ได้เมตู้
แต่ว่าอัน
ว่าถ้าสุกกินได้เบิดข่อยนะ นี่เด้เมตู้เปิดกล้องนี่กูดู
ป้องจากพอหน่อยซะเดิม
กล้องหน่อยใส่เดิมส่งมาให้
งานไปซะนี่ มาส่ง
เปิดมือเถา
เดี๋ยวเด้อ
เมตู้เปิดมือดู สมาตรงของน้องจังซั่นติ
โอ้ใส่กันกระแทกอย่างดีเลย
นี่ละเมตุ
โอ้ หน่อยซอยเดิม เนื้อแดดเดียวเนื้อแดดเดียวไปรุ่น
โอ้
เนื้องัว
เนื้องัว
แม่น
2 แพ็ค
2 แพ็ค
ส่งมาให้
เฮาสิปิ้งก็สิหยังล่ะฮะผู้ใดสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจได้เลยเด้อจ้ะเนี่ยแพ็คละ200 บาทจ้ะ
แม่น
เดี๋ยวแม่ตู้สิเฮ็ดจั่งใดกินหนอ
ตามหลักอีหลีก็ทอดแหละแม่ตู้
ทอดติ
แม่น
เอาทอดก็ทอด
ทอดน้ำทอดเนื้อน้ำจักหน่อยแล้วก็ทอด
ทอดปลานำแม่นบ่
ปลาน้ำ เพราะว่า อย่างเล็กๆละน้อยนี่พี่น้อง
นั่นเด้
เหลือกินเฮาถ้าไปกินยามมื้อแลงน้ำไปซั่นแล้วเอา
ห่อละ 200 กรัม
ลงมือแม่ตู้ เฮ็ดแกงก่อน จั่งทอดที่หลังก็ได้ดอก
ตีแกงก่อนเนาะ
แม่นๆ พู้นกระทะเวอะเวอะเวอะอยู่พู้นลม โอ้ยพี่น้องเอ้ยได้ใจคักพู้น โอ้บรรยากาศบ้านเฮา แดดสีแซมแดดลมลมตกบ้านเฮาเพิ่นเอื้อนเนาะ ช่วงบ่าย 2ห้ามบ่าย 3ไปนี่
แถม
แถมหน่อย
หอมเอาพอ
อ๋อแหลกเลี้ยวอยู่ตัวเม็ดตัว
เอาก็ค่อยตากแดดเนาะไปรุ่น
เจ้ แม่นละมี ลงไปคือดึงตรวจงวดหนึ่งแล้วข่อยว่ามันโคกสิแตก
<laughs> นั่นข่อยบ่ทันได้
เนี่ย
มันบ่ทันแดดข่อยเลยบ่ทันเอาหัวหอมตำใส่บุบๆเนาะ
แม่น
ตำพอมันแตกๆนี่ล่ะไปรุ่น
โอ้บุบๆนี่แม่น
แม่น
ระวังฝงดงเด้อเพิ่นนี่ฝงดีดี ค่อยๆ
เดี๋ยวตำกันไปรุ่น แหลกแล้ว
เรื่อง สัวกันไปสัวกันมาได้ลืมมันเส้นร่อนไหม
เส้นร่อนเดี๋ยว โอ้ย นี่แม่ตู่สิแกงปลาดุกใส่เส้นร่อนนี่จ้ะนี่
เส้นร่อนเหนียวนุ่มดีคือตาสายฝนแล้วครับแนวมันเสียบ เอาแม่ตัวลงมือเฮา
เอา ตะไคร้เอาแนวมันนี่ไปใส่หม้อก่อนเนาะ
แม่น
เทศ ป้า คือเดือดได้ใจค่ะแก
โอ้ ไฟแม่ตู้ลองเบิ่งเสร็จแล้ว
ลงไป
ต้มเล็กๆก็เปื่อยเด้เพิ่นว่าเด้ <laughs> บอกไปซะแล้วพี่น้อง <laughs> แม่ตู้มันคนใจร้อนตัวกันดังไฟนี่สุมใส่สุมใส่ข้าวเดียวเด้
อย่าไปซ่าความเว้าไปรุ่นเด้อเราเว้าไปอันแบบว่าลางเที่ยเราก็เว้าตลกตลกไปจ้ะ
บอกไปซะละเนาะ เพราะว่าเราต้องปรุงก่อน
ต้มเหล็กบ่เปื่อยดอก
ก็บอกไปซะละแม่ตู้ไว้ก่อน <laughs> อ๋อ
เดี๋ยวพี่น้องผู้ลางคนเพิ่นสิบ่เข้าใจ
มันก็โพดจะไปรุ่นนี่ว่าเด้ติ
แม่น
ก็บอกไปซะละเฒ่าเอ้ย
ต้องเว้าเพิ่นเข้าใจนำ
เบ้ย หอมมันตะไคร้ห่วยๆพี่น้อง เดือด ใส่ใจครับ
ปลาลงเลยเด้อจ้ะ
ได้การแล้ว แม่งไม่ถูกก็โยนโยย้อน
<laughs> น้ำปลาแหลกล้นทับพี่
น้ำปลาแหลกพะนะ ตัวไทยคือไทยเดชอุดมเด้อ บึ๊บ
แล้ว จนว่าฝาหม้อเครื่อง
ว่าหมอพึ่งผู้เบิด
ปลา เปื่อยแล้วก็ไปเลย
ว่ามันได้การแล้วปลาดุก เหนียวมันแตกแล้วปลาดุกนี่ข้าวเดียวกัน
เห็นข้างใน
หอมหนักปลาแดกห่วย
เส้นบ่ได้ ล้างน้ำมันบ่ ไข่เร็วปานใดดอก คันหมู่หนึ่งเพิ่นเอาล้างน้ำสิ
แต่ก่อนเพิ่นแช่น้ำเลยเนาะ
แม่นเพิ่นแช่น้ำมันจังปาดง่ายแหม
โอ้สาเหตุนี่
แม่น หอมลง
ไป ตู้ใบโพด
ลูกโดด
ต้นหอมลงไป
หอม อืม แซ่บ
แซ่บบ่ทีนี้ติ
เนี่ยแซ่บแล้ว
แซ่บกระโปงปะพักยุบแล้วนี่
หอมห่วยๆเลย หอนๆไปเดี๋ยวเท ใส่ถาดเลยบ่ ใส่เส้นใส่ปลาดุก
ไปบัดนี้เมนูหนึ่งผ่านไปแล้วครับ เมนูที่สองครับ ทอดเนื้อแดดเดียวของพ่อหน่อยซอยเดิมครับที่พ่อหน่อยส่งมาให้ ต้มเต็มต้มเต็มเหรอ ปาดเมนูทอดหมดเลยนะ
บ่เครื่องถุง
เตี้ย
<laughs> เครื่องถุงก็ได้หลายเนาะ
ว่ามันทอด แมนเพราะว่ามันจะทอดเบิด
บ่
ฮะ
ทอดเครื่องหนึ่ง
ทอดพ่อกินนี่แหละเขาเอ้ย
ไฟอ่อนๆถอยไฟอยู่นะ
โอ้เป็นหยังดอก ลมมันดี
พ่อเอาเดี๋ยวได้ไปยังรุ่น พ่อเอาเดี๋ยวได้
มันเหลืองงามไปเหรอ
งามเดี๋ยวได้ งามไปเลย
ได้การแล้ว ได้การแล้วได้การแล้ว
ผู้ลางคนเพิ่นก็มักปิ้งแหม มันจังหอมแต่ว่า ในหน้าที่เร่งด่วน <laughs> หิวข้าว <laughs> ก็เลยได้ทอดจ้ะนี่ เนื้อแดดเดียว
ไป
ปลาดุกแดดเดียว นี่ตัว มาบอกว่าเป็น
ทอดที่มึงจังหน่อยมึงน่ะว่าติ
แม่นทอดที่มันรสชาติมันเป็นจังได
เรียบร้อยแล้วครับนี่แนวใส่สวยเฮา แกงปลาดุกใส่เส้นร่อน พร้อมเนื้อแดดเดียวของพ่อน้อยซอยเดิม ปลาดุกแดดเดียวของมีตู้ครับพร้อมแจ่วแมงดา มาเด้อ FC สุหมองสุบอลแล้วครับมากินข้าวสวยน้ำหมูวัยรุ่นแซ่บๆนำกันช่วง บ่ายๆครับ เด้อ FC สุหมองสุบอลแล้วครับกินข้าวสวยน้ำหมูวัยรุ่น
มื้อนี้กินบ่มีผัก <laughs> กินอาหารที่บ่มีผักปานใด
เน้นตอนละมื้อนี้ติ
ตอนเลย มันไข่
แซ่บอยู่
เฮาปรุงไว้ข้าวเดียวมันก็ไข่เนาะ
ซิมปลาแดดเดียวดู
มันได้ไปเลย
แซ่บอยู่มั้ยตัว
ยังข้าวซีดอยู่ตั้ง
ตาในขึ้นเหยียบพอดี รถที่จัดจังเลย
เจ้าแซ่บบ่ติพ่อ
เนื้อแห้งพอหน่อยเท่าเดิมคันแม่นปิ้งก็สิแซ่บไปอีกแบบเนาะเพิ่นรุ่น
แม่นก็แล้วแต่จังหวะดอกบางเที่ยก็ปิ้งก็แซ่บ ยามเราฟ้าวเราก็ ทอดเอาก็ได้
เราตักเส้นยาวจักหน่อยเนาะ
เอาข่อยบ่ได้สอบไม้เจ้าติเอาไม้อยู่ติ
มีอยู่เด้ ตักเอาเส้นอยู่ข้างใต้
ส่วนเอา
คำคุยคำเขาคุยเอาคือพอ <laughs> คำเขาตุยเอา
ตักหัวหอมใส่น้ำจักหน่อยหอมหินเนาะ เอา จับมุมซะเพียงล่ะมาดื้อแท้
ปลาดุกเฮ็ดจั่งใดกินก็แซ่บเนาะปลาดุกเนาะ
หัว
น้ำมันอยู่นี่พอ จำน้ำ จั่งนัว
ปลาดุกเจ้าบ่ได้เหี่ยวออกติแม่ตู้คือออกอยู่
โยออกอยู่เด้ เอาออกซุโตน่ะ เส้นร่อนอยู่ข้างใต้ พี่ เส้นร่อนซะเนาะ
ส่วนสองเตี่ยหมดถ้วยพอดีเลยติ
<laughs> มันแซ่บเส้นร่อน ผู้ใดไปอยู่ไกลบ้านไกลเมืองก็มักอาหารบ้านเฮาก็มาเด้อจ้ะ หาทำการทำงาน
ข้อยที่อยากกิน ทอดปลาดุกแดดเดียวแม่ตู้นี่แล้วที่ว่าเนี่ย โอ้เจียวแมงดาครับทอดปลาแห้งบางครั้งอยู่
กินมัน
พอแล้วกิน
จากของมาหลายคน
กินคำใหญ่ๆลูกคำโตบ่ลูก ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮา ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยครับ ก็ขอพี่น้องบ้านเฮา อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อครับบ่ายนี้มื้อนี้วัยรุ่น เมตู่พองี้เสี่ยงครับสวัสดีครับ
จ้า